ครับสวัสดีครับพี่ชื่อณัฐกรเอี่ยมอำพันธ์นะครับชื่อเล่นว่าแบงค์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจบการศึกษาจากโรงเรียนชลประทานรุ่นที่ หกศูนย์สามห้า ปัจจุบันบรรจุรับราชการในตำแหน่งอาชีพปลัดอำเภอครับ แรงบันดาลใจของผมก็คือการได้ดูละครเรื่องปฏิวัติลดาครับได้เห็นพระเอกซึ่งเป็นปลัดอำเภอได้ไปแบบคลุกคลีพี่น้องประชาชนได้ปราบโจรผู้ร้ายได้ขี่ม้ายิงปืน และซึ่งว่ามันเท่มากจึงทำให้ผมมาสอบรับราชการเป็นปลัดอำเภอครับ ปลัดอำเภอก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ฝ่ายหลักๆ ก็คือที่รับผิดชอบนะครับคือมีฝ่ายทะเบียน ถ้ามองภาพออกง่ายๆก็คือไปทำบัตรประชาชนจดทะเบียนสมรสแจ้งเกิดแจ้งตายอะไรอย่างงี้ก็จะไปทำที่เอ่อฝ่ายทะเบียนนะครับแล้วก็จะมีฝ่ายความมั่นคงก็จะทำหน้าที่เหมือนตำรวจเลยแต่แค่เรามีอำนาจหน้าที่ภายในอำเภอก็คือไปจับยาจับคนบ้าจับผู้กระทำความผิดได้ทุกอย่างแล้วก็ฝ่ายปกครองจะดูแลเรื่องกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับแล้วก็ การอนุญาตทางปกครองไม่ว่าจะเป็นการขอ ใบอนุญาตโรงแรมสถานบริการหรือการขออนุญาตใบอาวุธปืนนะครับแล้วก็ฝ่ายศูนย์ดำรงธรรมก็จะดูแลเรื่องการรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนแล้วก็ฝ่ายสุดท้ายก็เป็นฝ่ายสำนักงานก็เหมือนกับพ่อบ้านแม่บ้านของพ่อบ้านแม่บ้านของอำเภอก็คือดูแล พวกงานเอกสารงานรัฐพิธีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ มีผู้สมัครสอบทั้งหมด หนึ่งหมื่น กว่าคนนะครับแล้วก็ผู้ที่สอบผ่านมีประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนครับการสอบครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ รู้สึกดีใจครับแล้วก็ภูมิใจตนเองที่สามารถสอบได้ครับผม คือการวางแผนอนาคตข้างหน้าก็คือการ เอ่อข้าราชการนะครับก็แบ่งเป็นปฏิบัติการสายแท่งวิชาการนะครับจะแบ่งเป็นปฏิบัติการชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญทรงคุณวุฒิทีนี้ตอนนี้ผมอยู่ในแท่งของปฏิบัติการซึ่งจะเลื่อนไปก็เป็นชำนาญการก็คือของกรมการปกครองเนี่ยเขาจะให้ระยะเวลาอยู่ที่หกปีในการขึ้นเป็นชำนาญการได้แต่ว่าถ้าเรามีปโทก็จะลดลงเหลือสี่ปีครับพอเป็นชำนาญการแล้วก็จะมีสิทธิสอบชำนาญการพิเศษต่อได้เลยครับ ไปครับเพราะว่าอำเภอของประเทศไทยมีทั้งหมดแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอซึ่งมันอยู่ทั่วประเทศไทยเพราะฉะนั้นผมเป็นปลัดอำเภอผมต้องไปอยู่ได้ทุกอำเภอครับ น้องๆสามารถเลือกเรียนได้ สาม คณะในการสอบเป็นปลัดอำเภอก็คือ รัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ หรือบริหารรัฐกิจครับ สำหรับน้องๆที่สนใจในอาชีพปลัดอำเภอนะครับ ก็ขอให้น้องตั้งใจ พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ ขอบคุณครับ